มันเป็นข้อมูลปลอมที่มันไม่ใช่ความจริงครับผม
มันเป็นข่าวที่แบบว่าเหมือนไม่จริงแล้วมีแบบพวกแชร์มาอีกทีพวกที่ชอบส่งไปตามไลน์กลุ่มครอบครัวที่แบบอย่างงู้นอย่างงี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนใหญ่เห็นเยอะไหมก็เดี๋ยวนี้นี่ผมว่าเยอะนะเดี๋ยวนี้ครับ
ก็คือไม่เคยส่งอะค่ะ ไม่เคยได้ส่งต่อแล้ว
ก็จะไตร่ตรองดูก่อนว่ามันจริงหรือไม่จริงอะไรแบบนี้ครับ ดูแล้วมันไม่น่าจะจริงก็เราก็ไม่แชร์ครับ
เพราะว่าบางคนเขาก็เชื่อบางคนเขาก็ไม่เชื่อครับ
ข่าวลวงหรือข่าวปลอมคำที่เราใช้เรียกแทนคำว่า Fake News นี้เริ่มถูกกล่าวถึงกันอย่างแพร่หลาย ทั้งนับวันยิ่งมีการแพร่กระจายมากขึ้นทั้งจำนวนของข่าวปลอมและการออกมาแก้ปัญหาจากองค์กรที่เกี่ยวข้อง
ข่าวนี้ คือข่าวเท็จก็คือข่าวเท็จข่าวปลอมข้อเท็จจริงกับทางกระทรวงสาธารณสุขแล้วพบว่าไม่เป็นความจริงครับทางกรมการแพทย์ยืนยันนะครับว่าข้อมูลนี้
นั่นเพราะสื่อออนไลน์ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวัน ลุกลาม ขยายผลและสร้างผลกระทบให้กับผู้ที่เชื่อในข่าวไม่มากก็น้อยตราบใดที่ข่าวหรือข้อมูลนั้นไม่ได้เป็นความจริง
นี่ข่าวปลอมทำให้มันอาจจะดูเลวร้ายขึ้นด้วยซ้ำเพราะการแชร์ข่าวปลอมแล้ว
100% ผลกระทบเหล่านี้มีนับตั้งแต่การทำให้เราตัดสินใจผิดพลาดทำให้เกิดความตระหนกตกใจทำให้ได้รับความเสียหายทางจิตใจและชื่อเสียง หรือแม้แต่การทำให้เกิดความขัดแย้งในสังคมได้ จึงกล่าวได้ว่าข่าวลวงได้กลายเป็นประเด็นระดับชาติที่หน่วยงานต่างๆได้หันมาให้ความสนใจในการกำกับดูแลอย่างใกล้ชิด
ข่าวปลอมเป็นปัญหาของประเทศอยู่แล้วครับ แล้วก็เป็นปัญหาของทุกประเทศทั่วโลก มันมาพร้อมกับระบบโซเชียลมีเดียที่มีการใช้อย่างแพร่หลายโดยประชาชนก็มีการเข้าถึงอินเทอร์เน็ต แล้วก็ใช้โซเชียลมีเดียในการติดต่อสื่อสารกันเป็นจำนวนมากนะครับ ความเสียหายที่ชัดที่สุดนะครับที่เกิดกับพี่น้องประชาชนก็คือ ถ้าข่าวปลอมนั้นเนี่ยทำให้พี่น้องประชาชนหลงผิด และไปเชื่อข่าวปลอมและทำตามนั้น เช่น อาหารและยาปลอม ถ้าเชื่อแล้วไปกินอาหารและยานั้นก็อาจจะเสียสุขภาพหรือเสียชีวิตได้หรืออาจจะเป็นข่าวเกี่ยวกับเศรษฐกิจก็เยอะนะครับ เป็นข่าวที่ปั่นหุ้นมั่ง โจมตีกันทางธุรกิจบ้าง ก็ทำให้เกิดความเสียหายต่อเศรษฐกิจในภาพรวมด้วย และที่น่ากลัวที่สุดก็คือข่าวปลอมที่เกี่ยวกับนโยบายรัฐบาลหรือความมั่นคงของรัฐ อันนี้จะทำให้รัฐบาลทำงานยากนะครับในการที่จะแก้ไขปัญหาพี่น้องประชาชน หรือพัฒนาชาติบ้านเมืองของเรา
ยิ่งเทคโนโลยีมันก้าวไกลมากแค่ไหน ข่าวปลอมมีแนวโน้มที่จะเติบโตขึ้นมากเท่านั้นนะ เพราะมันแค่แชร์ มันแค่ไลค์ มันแค่พิมพ์ แล้วบางทีเราพิมพ์เราไม่ได้กรอง บางทีคนแชร์ไม่ได้คิดอย่างถี่ถ้วน ฉันต้องการเป็นคนแรก ฉันต้องการแชร์ไว แล้วด้วยความน่าเชื่อถือของแต่ละคนเนี่ย มันทำให้ข่าวปลอมมันค่อนข้างไปได้ไกล
ข่าวลวงมีวิวัฒนาการอย่างไร อาจกล่าวได้ว่าข้อมูลเท็จและข่าวสารที่บิดเบือนนั้นมีมานานแล้ว และจะมีอยู่ตลอดไป แต่คำว่า Fake News อาจกำเนิดขึ้นจากข่าวการเมือง สำนักข่าว BBC รายงานที่มาของคำคำนี้บนพื้นที่เว็บไซต์ในวันที่ 22 มกราคม 2561 ไว้ว่า ในกลางปี 2559 ช่วงเวลาเดียวกันกับการเลือกตั้งในประเทศสหรัฐอเมริกา บรรณาธิการเว็บไซต์ BuzzFeed ได้สังเกตเห็นกระแสข่าวเกี่ยวกับการเลือกตั้งกว่า 140 ข่าวบนสื่อ Facebook ในเมืองเล็กๆ แห่งหนึ่งแถบยุโรปตะวันออก เป็นที่แน่นอนว่าเมืองเล็กๆ แถบนี้ไม่น่าจะให้ความสนใจกับข่าวประเภทนี้มากนัก เมื่อยิ่งสืบค้นก็ยิ่งพบว่าข่าวเหล่านั้นไม่มีมูลความจริงแต่ประการใด และเกิดจากเว็บไซต์กลุ่มหนึ่งที่ก่อตั้งขึ้นเพื่อสร้างข่าวลวงในการหารายได้จากสื่อโฆษณาทาง Facebook โดยเฉพาะ นับจากนั้นเป็นต้นมาคำว่า Fake News ก็เริ่มถูกเรียกกันในวงกว้าง รวมทั้งจากปากของประธานาธิบดีที่ถูกพาดพิงในข่าว จนทำให้เกิดเป็นคำแห่งยุคที่ถูกใช้กันอย่างแพร่หลายในปัจจุบัน
Fake News เราจำกัดความว่าไงคือข่าวที่มันไม่จริง ดังนั้นข่าวที่มันไม่จริงเนี่ยผลกระทบมันจะมีมากมายเลยทำให้เกิดความเข้าใจผิด หนักกว่านั้นประชาชนหรือว่าคนที่เสพข่าวนี้เข้าไปเนี่ยอาจจะเกิดความแตกแยก อาจจะสูญเสียทรัพย์สินเนาะในกรณีว่าหลอกขายสินค้าปลอม หรือว่าเรื่องว่าสินค้านี้ไม่สามารถมีสรรพคุณแบบนั้นจริงๆนะครับหรือหนักที่สุดเลยก็คือเสียชีวิต
ข่าวลวงเนี่ยจะแบ่งเป็น 3 ประเภทใหญ่ๆเนาะก็คืออันแรกเรียกว่า misinformation ที่แปลว่าส่งต่อกันโดยไม่ได้ตั้งใจคือเป็นความเข้าใจผิด 2 คือเป็นพวก disinformation เป็นพวกจงใจทำเพื่อให้ข้อมูลเท็จนั้นเนี่ยส่งต่อเพื่อผลประโยชน์ ส่วนที่ 3 ก็น่าจะเป็นประเด็นเรื่องของบางทีก็แค่ต้องการสร้างชื่อเสียง อยากได้เรตติ้ง อยากได้คนมากดไลค์กดแชร์เยอะๆ ซึ่งพอกดไลค์กดแชร์เยอะๆ ก็อาจจะหวังทางการเมืองด้วย หวังธุรกิจด้วย หรือบางทีก็อาจจะหวังแค่ความสนุก
เป็นที่น่าสังเกตว่าท่ามกลางการแพร่ระบาดของข่าวลวงนับจากปี 2561 อีกปรากฏการณ์หนึ่งที่เกิดการแพร่ระบาดไปทั่วทุกมุมโลก โดยเฉพาะในช่วงต้นปี 2563 เป็นต้นมา นั่นคือการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ด้วยความหวาดกลัวต่อโรคที่ยังไม่ทราบที่มา และแนวทางการรักษาที่แน่ชัดทำให้ข่าวลวงเกี่ยวกับโควิด -19 ยิ่งกระพือไปอย่างกว้างขวางและรวดเร็ว จนองค์การอนามัยโลกต้องออกมาตอบโต้นิยามการระบาดของข่าวปลอมเกี่ยวกับโควิด -19 ว่าเป็น infodemic ซึ่งเป็นคำที่รวมคำสองคำเข้าด้วยกันคือ information หรือข่าวสาร และ epidemic หรือการระบาด เพื่อสื่อว่านอกจากโลกจะต้องเผชิญกับโรคระบาดครั้งใหญ่แล้ว โลกจะต้องรับมือกับข่าวที่มีการบิดเบือนเกี่ยวกับโรคโควิด -19 เช่นเดียวกัน ดังที่เทดรอส อาดานอม เกเบรเยซุส ผู้อำนวยการใหญ่ของ WHO ได้กล่าวไว้ในการประชุมความมั่นคงมิวนิกปี 2563 ไว้ว่า ประชาชนไม่ได้แค่ต่อสู้กับโรคระบาด แต่กำลังต่อสู้กับการระบาดของข้อมูลข่าวสาร
ปีกว่าที่ผ่านมาถือว่าเป็น โอลิมปิกละกัน หรือเป็น summit ของการที่เจอปัญหาข่าวลวงนะคะ เพราะว่าจริงๆมันมีมาอยู่ตลอดอยู่แล้วเนาะ แล้วมันมีมาทุกประเทศ แต่พอมาเจอปรากฏการณ์โควิดเนี่ยเหมือนกับแต่ละประเทศประกวดแข่งกันเลย ว่าใครจะเจอหนักกว่ากัน กลับมาในเมืองไทยเราเชื่ออะไรกันบ้าง อ๋อ เราก็เชื่อในสมุนไพรรักษาทุกโรคเลยนะคะ <laughs> ตั้งแต่มะนาวกระเทียมนะคะกระชายนะคะพริกจนแม้แต่ปลัดขิกนะป้องกันโควิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ผมว่าหลักๆที่มีปัญหานะครับก็คือ Facebook Twitter YouTube หรือแพลตฟอร์มต่างๆซึ่งต้องยอมรับว่าเขาไม่ใช่แพลตฟอร์มของคนไทยนะครับเขาอยู่ที่ต่างประเทศ เพราะฉะนั้นการที่จะบังคับใช้กฎหมายกับพวกเขาเนี่ยก็ทำได้ยากไม่เต็ม 100% นะครับหลายครั้งที่เราขอให้ปิดกั้น fake news หรือข้อความที่ไม่เหมาะสมเนี่ยแพลตฟอร์มเหล่านี้ก็ไม่ได้ความร่วมมือ 100%
ข่าวลวงเกี่ยวกับโควิด -19 สร้างผลกระทบได้หลากหลายรูปแบบและหลากหลายมิติ ไม่ว่าผลกระทบด้านสุขภาพ เช่น การบริโภคอาหารบางอย่างสามารถป้องกันโรคได้ ผลกระทบด้านสังคม เช่น การสร้างความรังเกียจต่อบางชาติที่เดินทางเข้าประเทศพร้อมโควิด -19 ผลกระทบด้านการบริหารของรัฐบาล เช่น การประกาศแนวทางและนโยบายต่างๆ หรือแม้แต่ด้านเศรษฐกิจ อาทิข่าวปิดเมืองเชียงราย ที่ทีมวิจัยบางกอกโพสต์กรุ๊ปพบว่าข่าวลวงเพียงหนึ่งข่าว สามารถสร้างความเสียหายต่อเศรษฐกิจได้มากถึง 700 กว่าล้านบาท
ที่น่าเป็นห่วงคือสื่อออนไลน์ครับเพราะสื่อออนไลน์เนี่ยหลายคนทำตัวเสมือนสื่อนะครับแต่จริงๆไม่ใช่สื่ออาจจะเป็นกลุ่มการเมือง หรือคนที่อยากจะ สร้างคะแนนนิยมให้มีคนมาติดตามเยอะๆก็จะสร้างข่าวที่หวือหวานะครับข่าวบิดเบือนหรือข่าวที่มีเจตนา ทางการเมืองนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่น่ากลัวมากเพราะประชาชนก็จะเชื่อสื่อออนไลน์เหล่านี้ทำให้เกิดความเข้าใจผิดในข้อมูลแล้วก็เป็นปัญหาในสังคมพอสมควรเลยครับ
ถ้าถามว่าตั้งแต่มีศูนย์ขึ้นมาปัญหาคลี่คลายไหมคลี่คลายครับแต่ว่าต้องเข้าใจก่อนว่าปัญหาข่าวปลอมเนี่ยมันเป็นเทรนด์เนาะมันเป็นเทรนด์ของโลกเลยที่เกิดขึ้นตอนนี้ถามว่าถ้าไม่มีหนักกว่านี้ไหมผมเชื่อเลย 100% หนักกว่านี้แน่นอนแต่ถ้าถามว่ามันเป็นการแก้ไข ที่ปลายทางเหมือนกันนะอันนี้ความเห็นส่วนตัวของผมนะถามว่าไม่แก้ได้ไหมไม่แก้ไม่ได้
แม้จะมีการรณรงค์ถึงการหยุดข่าวลวงด้วยการตรวจสอบข้อมูลก่อนส่งต่อ แต่นั่นก็ดูเหมือนจะเป็นสิ่งที่ทำได้ยากในสังคมเกื้อกูลอย่างสังคมไทย เพราะการส่งต่อข่าวลวงอาจไม่ได้เกิดจากจุดประสงค์ด้านลบเพียงอย่างเดียว แต่อาจเป็นความปรารถนาดีที่ผู้ส่งต้องการให้ผู้รับข่าวได้รับประโยชน์จากข้อมูลดังกล่าว เช่น ต้องการให้นำข้อมูลไปป้องกันตนเองจากภัยอันตรายต่างๆความรู้สึกเอื้อเฟื้อเกื้อกูลกันภายใต้บริบทของสังคมไทยเรานี่เองก็สามารถกลายเป็นความท้าทายในการหยุดข่าวลวงได้เช่นเดียวกับอคติและความเชื่อบางประการในสังคม
ความท้าทายน่าจะหลักๆเนี่ยมันมีอยากจะให้แยกเป็น 2-3 กลุ่มแบบนี้ค่ะก็อย่างที่บอกว่าถ้าเป็นกลุ่มผู้สูงอายุที่อยู่ในแพลตฟอร์มปิดเนี่ยบางทีมันเป็นเรื่องความเกรงใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดท้าทายก็คือทำยังไงที่เราจะสร้างวัฒนธรรมการกล้าเตือนกันแต่แบบไม่โกรธกันในกลุ่มผู้สูงอายุหรือว่าในกลุ่มเพื่อนร่วมงานในกลุ่มครอบครัวที่เป็นกลุ่มปิดนะคะแต่สำหรับกลุ่มเปิดความท้าทายอย่างเช่นใน Twitter เนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องของความเกรงใจแล้วเพราะไม่เกรงใจกันเลย แต่เป็นเรื่องของอคติมากกว่า ก็คือต่อให้มีข้อเท็จจริงมาอยู่ตรงหน้า แต่มันไม่ตรงกับความเชื่อของฉัน ฉันก็ไม่เชื่ออยู่ดี แล้วก็อาจจะให้หนักไปกว่านั้นก็คือจงใจจะแชร์ข่าวลวงอยู่ดี ทั้งที่รู้แล้วว่ามันไม่จริง
ข่าวปลอมเนี่ยที่คนเชื่อเพราะมันมีเรื่องใกล้เคียงกับข่าวที่มันเป็นจริงมันมีความน่าเชื่อถือพอเราเข้าทัศนคติหรือว่าไอประสบการณ์ที่เราผ่านมาแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าเชื่อถือเว้ยเราก็เลยเชื่อแล้วก็เลยเผยแพร่ต่ออย่างที่ผมบอกข่าวปลอมเนี่ยมันจะค่อนข้างจะเกี่ยวข้องกับทัศนคติเป็นหลักนะครับดังนั้นถ้าเกิดเรามีทัศนคติมีไบแอสหรือมีอะไร ในบางเรื่องเรามีแนวโน้มที่จะเชื่อข่าวนั้นได้มากกว่า
หรือ Digital Literacy หรือทักษะความเข้าใจและการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล จะเป็นแนวคิดที่สำคัญอย่างยิ่งในศตวรรษที่ 21 ที่จะช่วยให้เราเข้าใจในการรู้เท่าทันสื่อ รู้เทคโนโลยี รู้การสื่อสาร รู้จักคิด วิเคราะห์ และแยกแยะข้อมูลได้ ในขณะเดียวกัน ข่าวลวงก็สะท้อนคำถามบางประการกลับมายังพวกเราทุกคนที่เป็นได้ทั้งผู้ออกแบบเนื้อหา ผู้วิจารณ์และผู้ส่งต่อ ว่าแท้ที่จริงแล้วเราจะร่วมกันหยุดข่าวลวงได้อย่างไร ข่าวลวงอันตรายและเป็นภัยจริงหรือไม่ และเราจะมีส่วนในการออกแบบสื่อสร้างสรรค์ได้อย่างไร อาจยังไม่มีใครตอบได้ นอกจากผู้ใช้สื่อสังคมออนไลน์อย่างเรานั่นเอง
สื่อออนไลน์หรือข้อมูลที่บิดเบือนข้อมูลเท็จในระบบเนี่ยมันต้องมีการปิดกั้นให้เร็วกว่านี้นะครับนี่คือความมุ่งหมายที่สุด 2 ก็คือต้องบังคับใช้กฎหมายเพื่อดำเนินการกับขบวนการหรือกลุ่มผู้ไม่หวังดีที่ปล่อยข่าวปลอมเข้ามาในระบบซึ่งอันนี้ก็เป็นปัญหาใหญ่ว่าเรายังดำเนินคดีได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่นะครับก็ยังมีข้อจำกัดทั้งข้อกฎหมายและตัวเจ้าหน้าที่ที่ยังไม่เพียงพอและที่3ก็คือที่สำคัญที่สุดเลยครับก็คือการต้องชี้แจงทำความเข้าใจกับประชาชน
อย่างที่บอกเรื่องนี้เป็นเรื่องใหม่จริงๆถามว่าใหม่ไหมไม่ใหม่แต่เป็นเรื่องที่มัน ยิ่งใหญ่ขึ้นเพราะว่าเทคโนโลยีมันแพร่กระจายได้ง่ายขึ้นข่าวปลอมมีมาตั้งนานแล้วการแก้ไขจริงๆคือการที่ทำให้เขารู้ว่าแนวโน้มของมันเป็นยังไงบริบทของข่าวปลอมประมาณไหนหรือว่าให้ความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับข่าวปลอม
ฉะนั้นถ้าจะฝากก็คือว่าในฐานะที่บางทีเราอาจจะไม่ได้ดังใจภาครัฐหรือภาคธุรกิจหรือว่าภายนอกในการที่จะแก้ปัญหาเรื่องนี้ให้เราเนี่ยเราก็อาจจะต้องช่วยประคับประคองดูแลตัวเองไปก่อน โดยเฉพาะเรื่องข้อมูลข่าวสารถ้าเรารู้สึกว่าวิกฤตศรัทธาเหลือเกินฉันไม่รู้จะเชื่อใครสื่อมวลชนฉันก็ไม่อยากจะเชื่อรัฐก็ไม่เชื่อใครก็ไม่น่าเชื่อแล้วเราจะเชื่อใครดีอะไรเงี้ยนะคะ มันก็เลยกลับมาโจทย์ที่ว่าเราก็อาจจะต้องเชื่อ ข้อเท็จจริงไหมนะคะก็คือว่าคงต้องฝากว่า ในทุกๆความขัดแย้งเนี่ยถ้าเราสามารถแยกแยะข้อเท็จจริงออกจากความคิดเห็นและความเชื่อได้เนี่ยมันจะโล่งขึ้นเยอะเลยนะคะ